สวัสดีจ้ะเพื่อนๆโอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยได้ยินบ่โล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  พี่น้องสวัสดีเด้อค่ะเด้อตอนเช้าๆเอ้าตอนเช้าตอนใดกะจ้ามันเนาะค่ะเด้อเสียบไมค์ก่อนเด้อพี่น้องป้องปายคิดฮอดคิดถึงข่อยบ่คะเนาะค่ะเนาะ ข่อยสิพาหมู่เจ้ามางานบวชเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอาถือไมค์โลโลก่อนได้ยินข่อยคัดแจกบ่คะ เดี๋ยวเสียบไมค์จักบาทก่อนเด้อพี่น้อง เนาะค่ะเนาะสวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะคิดฮอดคิดถึงกันบ่คะสิพามาเฮ็ดหยังวะติพี่น้องใส่ชุดมาเฮ็ดงานบวชค่ะได้แตงไทยมาพี่น้อง มันหอมแล้วล่ะคิดว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> สิพามาเจ้ามาบวชแตงไทยค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเบิ่งก่อนมันสุกไปแหละพี่น้อง ข้อยก็ถือกินมันตั้งแต่ 2-3 มื้อแล้วเด้พี่น้อง ได้กินแล้วล่ะเนาะ <laughs> พี่น้อง หอมแล้วล่ะค่ะดมเอาคือทุเรียนนี่ล่ะพี่น้อง สิพามาบวชแตงไทยเด้อพี่น้องถาด ก็มีกะทิเด้อพี่น้องเด้อกะทิเบิ่งอยู่ไกลแน่ล่ะหมู่เจ้านั่งอยู่หม่องพุ่นละ <laughs> นั่งอยู่ไกลๆแหละค่ะอย่ามานั่งใกล้กันเด้อค่ะเด้อ กะทิสดเลยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะค่ะ คนให้มันแตกค่ะเอาน้ำตาลใส่ลงไปใส่เกลือนิดนึงเด้อพี่น้องอย่าไปใส่เค็มเด้อค่ะเด้อ <laughs> มาเบิ่งกันยาวๆโลดพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อค่ะเด้อสิพาหมู่เจ้ามางานบวชค่ะมื้อนี้ใส่ชุดสีฟ้าเนาะค่ะเนาะงานบวชบวชแตงเด้อค่ะเด้อ อันแตงไทยเด้อค่ะเด้ออันนี้กะทิเดี๋ยวนั้นสิเอาใส่อัน นั้นเนาะค่ะเนาะนั่นสิให้มันละลายไหมค่ะพี่น้องนั่นสิเอาไปใส่น้ำอุ่นแล้วก็ใส่อันไมโครเวฟจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อให้มันละลายนิดนึงบ่ให้มันแตกมันเด้อพี่น้องเด้อมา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 หมู่เจ้าเดี๋ยวกินกาแฟไปนำเด้อค่ะเว้าไปนำสิพามาบวชบักแตงไทยเฮ็ดบ่ยากจักเม็ดพี่น้องเฮ็ดง่ายง่ายฝานลงในโถโลดค่ะในอันนี้ นะคะเนาะแตงไทยเด้อค่ะเด้อ มาจากเมืองไทยพี่น้องแพงแพงบ่แพงดอกเขาขายอยู่ <laughs> หมู่เจ้าเนาะค่ะเนาะคิดฮอดคิดถึงค่ะ นี่ ของหวานที่นั่นชอบที่สุดนะคะเป็นประเภทว่าอันแตงไทยนี่นะคะเนาะเมื่อก่อนสมัยแตะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอัน ปลูกแม่พี่น้องอยู่บ้านแม่ปลูกทั่วดินปลูกข้าวโพดปลูกแตงไทยเนาะค่ะเนาะ เวลาอันมันสิสุกแม่พี่น้องเพิ่นว่าให้มันโลนขวนก่อนเนาะค่ะเนาะจังค่อยไปเก็บอันมันแตกพุยุมันก็บ่โลนจักเทียพี่น้อง นั่นก็ทำทายางไปเด็ดขวดมันโลนเนาะค่ะนั่นก็บอกพ่อว่านั่นมันโลนขวดแล้วเนาะค่ะที่ไหนได้อย่าเก็บแม่พี่น้องหมู่ข่อยหมู่เจ้าว่าบ่คิดพ้อเนาะค่ะเนาะโลละ26ปอนด์แม่พี่น้องหมู่เจ้าคิดเบิ่งว่าหน่วยนี่ มันสิประมาณจักบาทนะคะเนาะบ่ได้มาคุยโอ้อวดเด้พี่น้องเว้าให้ฟังซื่อๆ <laughs> ว่ามันแพงก็อยากโดนๆกินเทียเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้อง แพงอยู่ค่ะโลกว่าล่ะค่ะตัวนี้นะคะเนาะบางร้านเขาเจ้าก็ขายถูกอยู่พี่น้อง เฮาเฮ็ดแต่งานเฮาก็มีแต่สั่งแหละนะคะอันนี้บ่แม่นหยังเด้กาแฟค่ะ สดชื่นเนาะค่ะมา จัดการโลดเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นเด้อค่ะเด้อกะสิบ่เห็นไกลในเพราะว่านั้นตั้งกล้องไกลเนาะพี่น้องกะสิอัน เพราะว่ามันต้องมีแนวมาห้องเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะเพิ่มท่าข่อยก่อนเด้อข่อยฮู้แล้วว่าข่อยสิไปเอาหยังมาห้องพี่น้อง เพิ่มเด้อท่าก่อนท่าก่อน โอ้ โอ้ยเนาะ พี่น้อง ข่อยฮู้แล้วว่าข่อยหมู่เจ้าข่อยสิเห็นข่อยเอาโคกมาตั้งมันโลดค่ะ <laughs> ได้โคกใหม่มาเนาะค่ะเนาะ หมู่เจ้าข่อยสิเห็นชัดๆดีบ่พี่น้องอย่าว่าข่อยเด้อ <laughs> ค่ะเอา ดีบ่พี่น้องดีบ่คะดีบ่เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งกันชัดๆเลยเนาะค่ะเนาะได้โคกบักใหญ่นึงหนักค่ะบ่มีหม้องเก็บพุ่น ไปวางไว้มุมพุ่นเด้อพี่น้องก่อนอื่นก็ปาดออกบ่ใส่ถุงหมอกถุงมือเด้อค่ะเด้อฮึสิใส่ก็แล้วแต่หมู่เจ้าเด้อเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง มันสุกแล้วค่ะมันสุกแล้วพี่น้องป้องไป เอาซ้อนมาถ้าแม่ล่ะบัดทีนี้โอ๊ย ข่อยไปเอาซ้อนจักบาทก่อนเด้อพี่น้องถ่าข่อยก่อนเด้อโอ้ยเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องป้องไป ไปเอาซ้อนมาให้ข่อยถ้าแม่ผู้ใดสิกินน้ำข่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนั้นสิเอาอันเม็ดมันออกเด้อพี่น้องเด้อน่ะก็บ่เห็นคือเก่าก็สิเอาถาดขึ้นมาข้างคือเก่าล่ะ เฮ้ยเนาะค่ะเนาะญาติหมู่เจ้าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ พี่ค่ะเอาเม็ดมันออกเด้อค่ะเด้อเม็ดมันนี่ เอาไปปลูกได้เด้พี่น้องล้างน้ำออกดีๆตากแดดไว้จักแดดนึงเอาไปลงดินเลยเด้อค่ะเด้อก็สิเกิดอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิเป็นหน่วยให้ บ่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮ้ย โอ้ยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหอมคิดฮอดบ้านสมัยตะปลูกแตงไทยเด้พี่น้องปองปาย เนาะค่ะเนาะคิดฮอดบ้านสมัยตะพุ่นปลูกนี่บ่อึดกินเด้พี่น้องสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาคิดฮอดอีพ่อเพิ่นพาปลูกถั่วดินปลูกข้าวโพดปลูกถั่วได้เก็บยามมื้อเช้าหมอกลงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้บ่ได้กลับบ้านปีหนึ่งใจสิขาดเด้พี่น้องปกติกลับปีละ2ทุกๆ6เดือนน่ะพี่น้อง2อาทิตย์3อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ไปนี่นั่นสิเอาไปล้างแล้วนั่นสิเอาไปทำอันไว้ถ้าปลูกเนาะพี่น้องปีหน้าเนาะพี่น้อง โอ้เหียใส่อีกแล้วเนาะค่ะเม็ดมันเอาไปไว้อันมันแพงน้ำเม็ดนี่แหละนะพี่น้องเฮ้ย เจอเนาะค่ะเนาะ สิล้างออกเนาะค่ะเนาะล้างแล้วก็ตากไว้แล้วก็ปลูกเพราะว่านั่นก็ซื้อเม็ดมันมาอยู่เนาะพี่น้อง เอาบ่เว้าหลายยายห้างค่ะหมู่เจ้าสินั่นได้กิน <laughs> ก็ปาดออกโลดเนาะพี่น้องมักชิ้นใดก็ปาดชิ้นนั้นแหละพี่น้อง เว้าให้ฟัง พี่น้องแตงไทยเด้อค่ะเด้อแตงไทยอันบวชแตงไทยเด้อพี่น้องเด้อมา นำกันเด้อพี่น้อง เห็นบ่คะ ฝานลงโลดพี่น้องในโถนี่แหละค่ะมันเป็นอันของหวานที่แบบว่า บ่ได้พิถีพิถันอีหยังมากมายดอกเนาะพี่น้องป้องปายมักตอนใหญ่ตอนน้อยหมู่เจ้าก็ฝานลงไปโลดค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่ค่ะเด้ออันเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะมีหยังก็เบิ่งไปค่ะก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อวันหยุดค่อยสิได้เฮ็ดคลิปดีๆ อันเพลิดเพลินสนุกสนานให้เนาะค่ะเนาะโอ้เฮ็ดงานจนหัวหมุนเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตต่างแดนเนาะค่ะพี่น้องจังซี่แหละค่ะเมียฝรั่งขี้ทุกข์ขี้ยากเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งขี้ทุกข์ขี้ยากเนาะพี่น้อง หั่นเอาตามอันหมู่เจ้ามักโลดเด้อพี่น้องเด้อมักตอนใหญ่ตอนน้อยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดง่ายๆดอกค่ะผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งค่ะเฮ็ดเป็นก็มาเบิ่งคือกันเด้อพี่น้องมาเบิ่งข่อยแหน่มาเบิ่งข่อยแหน่เนาะค่ะเบิ่งบ่เบิ่งก็เปิดไว้โลด <laughs> พี่น้อง บวชแตงไทยค่ะมื้อนี้งานบวชค่ะมาผู้ใดสิมากินนำกันก็มาเด้อพี่น้องเฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องบวชเนาะค่ะเนาะบวชบักแตง หอมหอมพี่น้องถือกินอันซื้อมาถือกินแล้วเขาก็นำมาจากเมืองไทยแหละค่ะพี่น้อง มันก็เลยแพงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่แพงดอกค่ะ ราคามันสูงน่ะนะค่ะความหมายว่า <laughs> อยากปลูกได้เด้เนาะค่ะเนาะสิได้หาบขายเบิ่งกันน่ะเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแต่งานเนาะค่ะเนาะอยากกินหยังก็โดนๆกิน อันเที่ยก็กินไปโลดพี่น้องตายไปแล้วก็บ่ได้กินดอกค่ะ เนาะพี่น้อง อยากกินหยังโดนๆก็ซื้อมากินโลดพี่น้อง ตามมีตามเกิดเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะค่ะ เฮ้ยฝานเอาโลดเด้อพี่น้อง มักตอนใหญ่ตอนน้อยค่ะ มันเนื้อผุดีอยู่ค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะคันแม่นเน่านี่ก็เสียเงินถิ่มซื่อๆเด้พี่น้องตั้งแพงเนาะค่ะเนาะ ฝาน ตอนใดตอนใหญ่ตอนน้อยก็ฝานโลดเด้อพี่น้อง ตามหมู่เจ้ามักล่ะค่ะเด้อ พุ่นน่ะค่ะ เอาลงไป ในกะละมังเฮาพุ่นล่ะค่ะ เฮ้ แซ่บเลยเด้อของ อาหารอันของหวานที่นั่นชอบนี่แตงไทยน้ำกะทิเด้อพี่น้องไปเมืองไทยนี่ อันไปเวลาไปเที่ยวไปหยังนี่สิจอดรถซื้อเด้พี่น้อง ซื้ออัน ไอ้แตงไทยนี่ค่ะ มาไว้ มาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มักมักค่ะ จะแตงไทยซื่อๆลอดช่องก็บ่เท่าใดเนาะค่ะเนาะ มันนั่น แซ่บแหมพี่น้องมักแหมมันหอมแหมกินแหม พวกน้ำปั่นแตงไทยพวกอิหยังซี้ก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องฝรั่งเขาบ่เคยเห็นดอกค่ะจั่งซี้ เอ้ยเนาะค่ะเนาะวอเตอร์อันเขาเอิ้นว่าอัน เมลอนเนาะค่ะ ไทย อันแตงไทยแคนตาลูปเนาะค่ะเนาะอันอีกหมู่หนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้มันแตงไทยเนาะพี่น้องว่าแม่นแคนตาลูป เบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อมาซอยเก็บเหรียญในเด้อพี่น้องป้องปายเลือดตนศาสตร์ข่อยแน่ค่ะส่วนสิได้แต่ละคลิปพี่น้องต้องเอาเวลาหยุด มาเนาะค่ะพี่น้องฝานหอดเปียกใส่รถบ่ <laughs> เอาหอดเปียกใส่รถบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่ค่ะ เสียดายเนาะค่ะเนาะเปียกมันจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยดอกค่ะ พี่น้องหอมค่ะพี่น้องหอมหอมค่ะแตงไทยปีนี้ได้กินแตงไทยทุกปีบ่ได้กินเด้ค่ะ ทุกปีบ่ได้กินนะคะแตงไทยอยู่นี่ ปีนี้แหละค่ะที่ของนำเข้ามาตั้งแต่มันออกจาก EU เนาะพี่น้อง ได้กินแตงไทยทุกปีบ่ได้กินค่ะบ่ฮู้จักหม้องซื้อ เนาะค่ะเนาะ ลงทุนหลายเนาะค่ะเนาะส่วนสิได้มาเป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้อง จะสิมีคลิปหยังเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งกันไปเด้อค่ะเด้อฝากแหน่เด้อพี่น้องช่วงนี้นั่นเฮ็ดงานหัวหมุนเลยเด้อค่ะเด้อ <laughs> พี่น้อง อันนี้เอาสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะพี่น้องป้องไป ยับออกไปเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องได้แล้วเด้อค่ะเด้อแตงไทย เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใส่น้ำตาลเด้อค่ะเด้อพี่น้องใส่น้ำตาลลงไปใส่เกลือนิดนึงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวนั้นสิให้อันกะทิมันละลายนิดนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องแล้วก็เทลงไปโลดเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะเปิมนั่นจะเอาอันโอ้ยสายไหมเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนั้นเอาไปอันวอร์มในไมโครเวฟแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องป้องไป อันนี้แล้วค่ะเนาะมันอุ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้ออุ่นอุ่นซื่อๆกะทิมันแข็งเนาะพี่น้องโอ้ยสินเฮียซะเนาะหมู่เจ้า เพราะว่ากะทิมันแข็งนะคะเนาะอากาศมันเย็นกะทิมันกะสิหนาวมันกะสิเย็นเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง คนคนคนเด้อพี่น้องเด้อใส่น้ำตาลค่ะ เท ลงไปโลดเด้อพี่น้อง น้ำกะทิอู้ พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายแซ่บปะนะหอมค่ะ กะทิข้นๆนะคะเนาะพี่น้องป้องไปเฮ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแตงไทยค่ะแกงบวชเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวซีมก่อนเนาะค่ะเนาะ ช้อนมาซีมก่อนใส่ช้อน บ่หวานกะเทน้ำตาลลงไปเด้อพี่น้องใส่น้ำตาล sugar เด้อค่ะเด้อ ใส่เกลือแล้วเนาะค่ะเนาะในกะทิ คนโลดเด้อพี่น้องคน คนให้มันอันเข้าให้น้ำลายน้ำตาลมันแตกเด้อค่ะเด้อ บวชบ่ยากค่ะบวชบักแตงเนาะค่ะเนาะโอ้พี่น้องป้องปายเวลาก็สิหมด กันไปเนาะค่ะเนาะ แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว เฮ้ย มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเพียค่ะแตงไทยเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเฮ้ย <laughs> ได้กินบ่ค่ะเนาะค่ะเนาะแตงไทยแกงบวชเด้อพี่น้องเด้อบวชแกงไข่น้ำกะทิค่ะพี่น้องเอาซีมค่ะซีม ซีมก่อนเด้อ หมู่เจ้า หวานพอดีแล้วค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะฝากเป็นกำลังใจกันค่ะบ๊ายบายเด้อพี่น้องหวัดดีจ้า คิดฮอดคิดถึง <laughs>